ซื้อชุดได้เลย ซื้อกันเลย มา ได้แล้ว ก็มาดิฮะ สุดไซตามะนะฮะ เป๊ะเลย มา กดแรกเลยครับจังหวะนี้ โอเค โอเคก็กราบสบายดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่องซากิโอเปแคทนี่ครับผม วันนี้แล้วก็จะมา พูดภาษาไทยก่อนนะนะครับวันนี้คลิปวันนี้ โอเค วันนี้เราก็จะมาเอ่อ เอ่อ เปิดกิจกรรมใหม่นะ เป็นกิจกรรมใหม่แห่งร้านค้าแห่งความมืดนะครับ นี่เป็นเป็นกิจกรรมนี้เลยนะฮะ เรามาดูว่า เดี๋ยว ทำไมมืด เอ้า ตรงไหนอะ เออเป็น เออขึ้นละ เรามาดูว่า เราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อ่า สามสองหนึ่งศูนย์ โอ้โห อะไรวันนี้ เจ็ดร้อยกว่าเพชรเลยเหรอ เราเปลี่ยนชื่อ เก็บปืนโอ้โห เจ็ดร้อยกว่าเพชรเลยเหรอ อะไรมันจะแพงขนาดนั้น โคตรแพง แพงจิบหาย โอ้ my god เราอยากได้อันไหนวะ ไม่อยากได้วะ เอา อือหือ โอ้ย เพชรเราไม่มีเนี่ย มา เดี๋ยวเราไปเติมเกมก่อน เอาแค่ชุดเดียวนะ ถ้าเราเอานะ โอเค เดี๋ยวเราไป ดูตรงนู้นก่อนเลยนะ ไปเติมเกมก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม พันแปดร้อย เพชรนะครับ เดี๋ยวเราจะสลับเป็นเอ่อ ชุดเอ่อไซตามะนะฮะ ว่าเราจะเอาแค่ชุดไซตามะคนครั้งเอออันเดียวนะฮะ มา เอ่อไซตามะก็มีพวกนี้นะ หรือว่าผมจะเอาอันไหน โอ้โห จะซื้ออะไรดีวะ เอ่อ มัดนี่แหละ วันนี้ใช้สุ่มอะไรวะ เดี๋ยวก่อนไปดูก่อน เอ่อ โอเคอันนี้ใส่มัดนะ เราจะซื้อ เราจะซื้ออันนี้เลย เต็มแม็ก สิบอันนะฮะ โหต้องใช้แบบ ให้ถึงเจ็ดร้อยเพชรเลย แล้วก็อันไหนวะ อืม สองร้อยแปดสิบเพชรแล้วอ่าแล้วก็ ต้องใช้เท่าไหร่วะเจ็ดร้อย อืม นี่แล้วกัน เดี๋ยวก่อน ไหนดีวะ อืม สองร้อยแปดสิบกับร้อยสี่สิบเป็นเท่าไหร่วะ สามร้อยสี่ร้อย น่าจะประมาณนั้น โอเค สี่ร้อย เอากับอันนี้ โอเค กับอันนี้ละกันนะฮะ แล้วก็เอ่อ ต่อไปซื้อชุดได้เลย ซื้อกันเลย มา ได้แล้ว ก็มาดิฮะสุดไซตามะนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไม่เปิดนะ จะซื้ออะไรดี โอเคเดี๋ยวเราสลับไปที่ G Not ละกัน โอเค เราอยากเอาอันไหนวะ เหลือสามร้อยกว่าเพชร เอาบัตรเปลี่ยนชื่อ หนึ่งอัน แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวมัดมัดตรงนี้ ไม่ได้ อ่า ยังร้อยสี่สิบเหรอ อืมห้าอันได้ โอเค ก็จบแล้ว อ่า ชุดมันก็จะมาเข้าในนี้เลยนะฮะ นี่ โคตรเท่ เปิดเลยใช้งาน โอเค อันนี้มันจะอ่า ซ่อนกระเป๋าได้มั้ง นะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปสุ่ม ตู้กันเลย เรายังไม่มี อันนี้สิบห้าอัน สิบห้าอัน เดี๋ยวเราสุ่มทีละอันห้าห้าครั้งก่อน โอ้โหสิบเลย อย่างเท่ อย่างเอาอะครับทุกคน อะไร อะไรอีก สุด อะไรอีก อะไรอีก สิบสองแล้ว สิบสองแล้ว สิบสาม สี่สิบห้า สิบห้าอันแล้ว ต้องการอีกแค่สิบห้ากล่อง เจ็ด แล้วก็ โอเค น่าจะได้มั้ง น่าจะได้ละมั้ง มา ก็อันไหนอ่ะ ตู้นี้ ตู้ซุ่มอีโว เดี๋ยวเปิดต่อเลย ทีละอันก่อน เราไม่มีเพชร โอ้ my god ไม่ได้ ไปต่อเลยฮะ โอ้โห อืม จะได้ก็ไม่ได้สักทีนะ โอ้ my god ไม่ได้ครับท่านผู้ชม โอ้ my god ไม่ได้วะ ขอละสักอัน โอ้ยไม่ได้วะ อันไหนอีก เรามีอันไหนบ้างวะ เปิดหมดแล้ว อันนี้เราได้เท่าไหร่วะ โอ้เอ้ยสามสิบอัน เป๊ะเลย มา กดแรกเลยครับ ประมาณนี้ โอเค ได้มาแล้วนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราได้อันไหนบ้าง ชุด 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 โอ้โห เราได้แต่ชุดผู้หญิงวะ กล่อง เปิด เปิดให้หมด แพ็คนี้ โอเค เปิดให้หมด เปิดให้หมดแหละครับ จังหวะนี้ อ่า ไปเปลี่ยนซื้ออันนี้ เท่าไหร่วะ เก้าสิบแปด อัน อย่างโหด เนี่ย ก็ประมาณนี้นะ เนี่ย ถือกับเซต ถือกับดาบ เอ่อ คาตานะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเค คลิปเราก็จบแล้วนะฮะ <laughs> ก็สำหรับใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามนะเพื่อจะได้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ทันติดตามก็ติดตามได้เนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ซิมีซินี่ได้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย